ハッシュタグ好きなんだพิมพ์ข้อความส่งทวิตไป ความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีแอบชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
คือตอนนี้ห้องรกมากเพราะว่าทุกคนอยู่ที่นี่แบบเมื่อเช้าน้องนินก็มาเมื่อเช้านินอยู่ที่หอด้วยก็เลยแบบนินก็วิ่งแล้วทุกอย่างก็ล้มห้องรกเพราะอัวชอบรื้อทุกคือรื้อจริงคือหนูอะทำห้องไข่มุกรกมากแล้วตอนแรกหนูก็บอกไข่มุกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวหนูว่าเปิดเทอมแล้วนะเดี๋ยวหนูจะกลับแล้วแบบจะกลับไปอยู่ห้องตัวเองแล้วเพราะว่าถ้าอยู่ห้องตัวเองมันก็ง่ายกว่าแบบไปมองง่ายกว่านี้ใช่ไหมหนูก็บอกไข่มุกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวแบบอาทิตย์หน้าต้องเก็บของกลับแล้วนะแล้วมันก็พูดว่าอย่าเก็บของกลับไปได้ไหมเพราะว่าถ้าของแกยังอยู่ก็แปลว่าแกจะต้องกลับมาเป็น feel ว่าแบบว่าถ้าสมมติของแกอยู่ก็แปลว่าแกจะต้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็อย่าเก็บของไปหมดเลยได้ไหมเวอร์มากคุณนะคือแบบงงสุดๆคือไข่มุกอะมันสะอาดมากแบบว่าคือมันเป็นคนเจ้าระเบียบอยู่นะแบบเป็น feel ว่าเก็บห้องตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าตั้งแต่ที่หนูมาอยู่ทุกคนก็เหมือนเอาของมาไว้ในห้องนี้ <laughs> แล้วมันเยอะมากของในห้องนี้ทำไมหลีชอบสีเขียววันนี้หนูเฮ้ย ไม่ได้ไม่พูดคือหมายถึงบอกตัวเอง <laughs> เฮ้ยตกใจเกินคือหนูชอบสีเขียวเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันดูสดใสนะสำหรับหนูสีเขียวก็เป็นสีที่ดูสดใสในแบบของมันแต่ว่าคนไม่ค่อยชอบหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่ามันน่ารักดีนะ เห็นชุดกินแฟนแล้วใช่ก็ชอบนะ ฮ่าฮ่า คือจริงๆก็ชอบหมดแบบชอบชุดน่ารักน่ารักมั้งแต่อันนี้ก็ดูโอเคดูแบบเหมาะกับเพลงได้เรียนร้องเพลงแล้วด้วยเมื่อวานเป็นการเรียนร้องเพลงกินแฟนครั้งแรกในชีวิตหนูก็แอบรู้สึกว่าโอ้ยากจังเลยกินแฟนน่าจะมีเต้นด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เรียนอะหุยพูดถึงรุ่น5ดีกว่าก็อยากให้รุ่น5เป็นรุ่นที่รักกันเยอะๆสนิทกันเยอะๆแล้วก็คือรู้สึกว่าปีที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากแบบสนิทกันขึ้นอย่างรวดเร็วมากหนูแบบบอกได้เลยว่าแบบเป็นเพื่อนที่แบบสนิทที่สุดในชีวิตแล้วแบบว่าไม่เคยมีความลับต่อหนูนะหนูไม่รู้คนอื่นมีกับหนูไหมแต่คือหนูอะไม่มีแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูแบบ happy มากกับการที่แบบว่ามีเรื่องอะไรแล้วก็แบบว่าต้องคอยมาเล่าให้เพื่อนฟังถึงแม้ว่าเพื่อนเราจะมีเยอะมากใช่ป่ะแบบเพื่อนเราก็มีเยอะมากเราไม่ได้เจอกันครบทุกคนแต่ว่าหนูก็ต้องเล่าเรื่องเดิมซ้ำๆจนกว่าจะเจอเพื่อนครบทุกคนอะไรเงี้ยซึ่งก็เหนื่อยมากแต่ว่าก็รู้สึกแบบ happy ที่แบบว่ามีเพื่อนแล้วก็แบบได้แชร์เรื่องคือถ้าไม่มีเพื่อนแบบในวงก็คงแบบคงอยู่ไม่ได้จริงๆรู้สึกว่าแบบเพื่อนแบบว่าเป็นทุกอย่างในวงเลยทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าแบบว่าเราจะทะเลาะกันหมายถึงว่ากับทุกคนเลยนะแบบกับเพื่อนๆแบบว่าปคมอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกว่าเป็น หนูไม่รู้ว่าคนอื่นแบบยังไงแต่หนูรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแบบที่ยิ่งเป็นเพื่อนกันหนูยิ่งพูดอะไรเงี้ยแบบว่าอะไรที่ไม่ถูกใจหรืออะไรที่รู้สึกว่าไม่ดีอะไรที่รู้สึกว่าเพื่อนทำไม่ถูกอะไรเงี้ยก็พูดเหมือนกันแล้วหนูก็รู้สึกว่าเวลาหนูเป็นคนไม่ดีหมายถึงว่าหนูทำอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยเพื่อนก็พูดเหมือนกันแบบเหมือนเราแบบว่า reflect กันให้เห็นว่าทำอะไรลงไปอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราสนิทกันมากๆจนมันเลยจุดที่แบบจะมาแบบไม่พอใจกันไปแล้วอะไรเงี้ยทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะเราจะทะเลาะกันก็ถ้าวันไหนที่เราทะเลาะกันเราก็ด่ากันแล้วเราก็หายค่ะเพื่อนสนิทต้องพูดตรงใช่คือเมื่อวานล่าสุดเพิ่งพูดตรงๆกันไป <laughs> แต่ว่าไม่ได้โกรธอะไรกันก็แบบว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยพูดแบบว่าคือเหมือน <laughs> โอ๊ยไม่เล่าดีกว่าใครวีนเก่งสุดคือหนูรู้สึกว่าตัวเองอะเป็นคนขี้วีนนะแบบทุกคนอาจจะไม่รู้หรือเปล่าแต่คือหนูวีนใต้ใบหน้าที่หนูแบบยิ้มยิ้มแฉ่งอยู่แบบเฮ้ยแบบอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็น feel ว่าดูไม่วีนขนาดนั้นอะไรอย่างงี้จริงๆเป็นคนจะว่าใจร้อนก็ใช่นะแบบหนูขี้หงุดหงิดอะแบบว่าคือหนูเป็นคนทำอะไรเร็วมากทุกคนแล้วหนูเป็นคนชอบอยู่คนเดียวแบบว่าทำนู่นทำนี่คนเดียวอย่างเวลาไปเดินซื้อของอะไรเงี้ยบางทีคือหนูอะเคยอยู่กับไข่มุกใช่ป่ะแบบนอนอยู่ด้วยกันหนูจะไปซื้อของตอนเช้าอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ได้บอกไข่มุกนะหนูก็ออกไปเลยแบบออกไปเลยแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยไข่มุกยังไม่รู้เลยว่าหนูออกไปไหนอะไรเงี้ยคือหนูเป็นคนแบบว่าตัดสินใจเร็วมากแล้วก็ชอบทำอะไรคนเดียวมากแบบชอบไปไหนมาไหนคนเดียวชอบแบบว่าอยู่ดีอยากจะไปนี้ก็ไปได้เลยแบบไม่ได้บอกอะไรอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบจริงๆเป็นคนแบบใจร้อนนิดนึงมั้งเป็นสีแดงสุดๆไปเลยอะนั่นแหละคือหนูรู้สึกว่าตัวเองก็ค่อนข้าง happy กับการทำงานมากๆแบบ happy มากจริงๆแบบว่าถึงจะมีเครียดบ้างแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เวลาขึ้นเวทีก็รู้สึกแบบสามารถ enjoy ไปกับอย่างอื่นที่ไม่ใช่ท่าเต้นได้แล้วคือช่วงแรกๆมันจะเครียดมากจริงๆแบบเพลงไหนที่เต้นครั้งแรกจะมีความวิตกกังวลสูงมากแต่ว่าพอแบบครั้งที่2ครั้งที่3นี้จะรู้สึกว่าสามารถแบบเอาสมองไปโฟกัสส่วนอื่นที่ไม่ใช่การแบบเต้นให้ถูกอะไรเงี้ยหนูไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้ไหมว่าวันเกิดหนูอ่ะมันคือก่อนวันประกาศ GE 3 วันคือมันเป็นช่วงเดียวกันมันจะประกาศหลังวันเกิดหนู3วันใช่ไหมแล้วหนูก็รู้สึกว่าช่วงนั้นก็อาจจะมีแคมเปญวันเกิดอะไรเงี้ยถ้าถามหนูหนูก็อยากให้ทุกคนแบบว่าสนับสนุน support แบบใน GE มากกว่าพอรู้สึกว่าก็ happy กับการทำงานมากๆคือหนูก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนกันการที่ทุกคนแบบว่ามา support แคมเปญวันเกิดหรือว่า support ทาง GE มันก็เป็นการแบบว่าทำให้หนูรู้ว่าแบบมีทุกคนอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้า GE หนูก็จะได้ทำงานด้วยก็เลยแบบว่าคิดว่าทุกคนน่าจะแบบว่าสามารถไปสนับสนุนใน GE ได้มากกว่าครับค่าของขวัญวันเกิดหนูก็คืออันดับ GE ใช่ก็นั่นแหละค่ะทุกคนหนูขอของขวัญวันเกิดเป็นอันดับ GE เท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้เลยแค่แบบเอาที่ทุกคนโอเคเลยหนูก็ไม่ขออะไรจากทุกคนแล้วแบบว่าคุกกี้ก็ไม่เอาได้ไม่เป็นไรแบบว่าแคมเปญวันเกิดในแอปก็ไม่เป็นไรนะครับหนูโอเคหนูโอเคครับไลฟ์อยู่นะครับเข้าได้แต่ไลฟ์อยู่ฮะใครอะทุกคนได้ยินเสียงเคาะประตูปะทำไงคือต้องเปิดไหมเนี่ยหรือใครเคาะหรืออะไร ไม่มีใครเคาะแล้วเสียงอะไร ทุกคนได้ยินปะแต่แกไงต่อ คือไงต่อ จังหวะช็อก จังหวะตกหลุมรักเป็นแบบนี้ ถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่เพื่อนเรานะคะ ขอไม่ให้เข้า ขอถอนคำพูด อนุญาตให้แค่ไข่มุก นีย่า เกียวย่า เมจิ น้ำมนต์ พี่แนว เท่านั้น คนอื่นห้ามเข้าเด็ดขาดออกไป เฮ้ย ทุกคน หนูอยู่คนเดียวอะไปดูไหมอาจจะ need helps ไม่น่านะ หรือว่าเขาเคาะผิดห้องเปล่า แบบว่า หรือว่าเขา เพราะว่าหนูไลฟ์อยู่ เปิดไปดู ไม่เอาอะ <laughs> กลัว ไม่เปิดดีกว่า คือคนหนูเป็นคนขี้กลัวมากนะ หนูพูดจริงแบบหนูเป็นคนแบบขี้กลัวมากแบบ แต่ว่าหนูเก็บทรง คือวันนั้นหนูจะขึ้นไปซักผ้าใช่ปะ แล้วแบบว่าชั้นซักผ้ามันคือชั้น7แล้วแบบลิฟต์อะมันจะถึงแค่ชั้น6แล้วแบบว่าพอเราไปชั้น6ปั้ง แต่ว่าชั้น6อะมันตอนเนี้ยไฟมันตก ก็คือเป็นแบบว่าหลอดไฟมันแบบพึบๆพับๆอยู่อย่างงี้ใช่ไหม แล้วหนูก็แบบว่าตอนเอาผ้าไปซักอะไปกับไข่มุก เพราะว่าให้ไปเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้ แล้วพอจะไปเอาผ้าเหมือนวันนั้นอะมันก็แบบแบบจะนอนแล้วอะไรเงี้ย คือ feel แบบขึ้นเตียงแล้วแบบนั่งเล่นมาร์กหน้าอยู่บนเตียงแล้วก็แบบว่าเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยอยู่บนเตียงแล้วหนูก็แบบเราก็ไม่ใช่คนที่แบบไปพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยแบบไปเอาผ้าเป็นเพื่อนหน่อยดิอะไรเงี้ยแบบไม่ได้เป็น feel ว่าไปเอาผ้าเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแบบว่าอะไรเงี้ยคือกลัวแบบกลัวไปรบกวนเพื่อนคือเป็นคนขี้เกรงใจคือหนูอะเป็นคนขี้เกรงใจมากแล้วก็แบบไม่ชอบแบบไปรบกวนคนอื่นด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลยทำ feel พูดว่าเดี๋ยวขึ้นไปเอาผ้าก่อนนะแล้วก็ feel แบบเดินวนไปวนมา <laughs> เดินวนไปมาอยู่ในห้องแล้วก็ถือตะกร้าใช่ไหมแล้วก็แบบ เนี่ยแบบดึกแล้วอะต้องรีบลงไปเอาผ้าไปตากอะไรเงี้ยแบบพูดไปอะพูดเรื่อยๆอะ <laughs> แล้วไข่มุกมันก็เลยพูดขึ้นมาว่าจะให้ไปด้วยปะล่ะแล้วหนูก็แบบน่าสนใจ <laughs> เห็นปะทุกคนคือเพื่อนรู้ใจมันเรามากแค่ไหนขนาดเราไม่ได้ขอความช่วยเหลือแต่เพื่อนก็ยังรู้ว่าเราพูดอย่างนั้นเพราะว่าเราต้องการความช่วยเหลือสุดยอดโคตรแฟน <laughs> ทุกคนเข้าใจ feel ปะก็คือหนูเดินวนจนมันแบบคือจะให้ไปเป็นเพื่อนใช่ไหมอะไรเงี้ยใช่จ้าไปเป็นเพื่อนหน่อยครับกลัวมาก <laughs> เมื่อกี้เหมือนเห็นแบบมีคนให้ spoil แบบงานใช่ปะก็เดือนนี้หนูมีเท่าที่หนูจำได้นะน่าจะมี2งานมี2งานที่ได้แบบออกหรือเปล่าจริงๆเป็นคนจำตารางแย่มากแต่ว่าเดือนนี้มันแบบเหมือนเป็นงานข้างในค่อนข้างเยอะมากกว่าเป็น feel แบบถ่ายงานหรือว่าเป็น feel แบบถ่ายงานเป็น feel สอบอะไรเงี้ยไม่ได้เป็น feel แบบไปออกงานอะไรเงี้ย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.